สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ได้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ต้นฉบับ งวดวันที่1เดือน8ปี63ของพระครูบาบุญชุ่ม อีกใบมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ นี่เป็นใบที่4แล้วเด้อค่ะพี่น้อง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อพี่น้อง เพราะว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เพื่อนๆเท่านั้นเด้อค่ะ ไปเจอไปพบไปพ้อกะนำมาแบ่งมาปัน มาบอกมากล่าวว่ามันมีจักใบจักใบค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นอีกใบหนึ่งค่ะ ก็เลยนำมาฝาก เพิ่นบอกว่าเป็นต้นฉบับ จักจริงจักแท้กะ พิจารณาเอาเองนะคะพี่น้องค่ะ งวดวันที่1สิงหาคมปี2563ค่ะ พระครูบาบุญชุ่มเพิ่นก็สิให้มา62 26 23 326 623ฝากไว้พิจารณานำค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มีอีกใบอีกชุดอีกอันหนึ่งค่ะพี่น้อง พี่ควายนำโชคค่ะ พี่ควายนำโชค งวดที่แล้วก็เขาเลขวิ่งค่ะพี่น้องค่ะของพี่ควายนำโชคนี่ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้อง นำมาฝากพี่ฝากน้องอีกค่ะ วันนี้นำมาฝาก2แอด2เจ้านะคะพี่น้องค่ะพระครูบาบุญชุ่มกับพี่ควายค่ะ พี่ควายงวดนี้เพิ่นก็ให้67 61 63 65ครูบาบุญชุ่มบางหนึ่งอันเพิ่นให้62เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพี่ควายนี่ให้63กับ61ก็ใกล้เคียงกันอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็ซื้อ62 63 61 62 63ไปเลยค่ะพี่น้อง ฝากไว้พิจารณานำเลยเด้อค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อพี่น้อง เอาไปเป็นแนวทางเอาไว้เก่ง เอาไว้พิจารณาค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1เด้อค่ะ ถูกหวย3ตัวตรงๆนำค่ะพี่น้องค่ะ